ครับสวัสดีครับบริเวณนี้ก็ ปกติแล้วเวลามีพายุมาครับที่ ได้ขึ้นชื่อเลยว่าที่ปากพนังครับ หัวไทรบริเวณนี้นะครับจะมี ซากปรักพังเยอะแยะนะครับเขียนว่ามีการ ลมแรงมาก นะครับ นี่ครับหน่วยกู้ภัยช่วยเหลือภัยพิบัติฉุกเฉินนะครับก็เอาก้อนหินมาใส่นะครับ โอ้โห พอไม่มีก้อนหินนี้เนี่ยมันจะทำให้ถนนเส้นนี้หายไปเลยนะครับ คือตอนที่ไม่มีทะเลนะครับตอนที่ไม่มีคลื่นนะครับ ทะเลสวยงามมากนะครับแต่ว่าวันไหนที่มีคลื่นนะครับ คิดดูนะครับ ขึ้นมาถึงฝั่งเลยนะอันตรายมาก ทำให้ ยางมะตอยนะครับ กร่อนไปเลยนะฮะ เห็นว่ามีทรายขึ้นมาเยอะแยะนะครับทรายแล้วก็ กิ่ง ไม้นะครับแล้วก็จะมีเปลือกหอยเปลือกอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากสำหรับพายุ มาแต่ละครั้งนะครับ เราแค่ฟังจากข่าวจากวิทยุต่างๆแล้วเรามา นี่คือทะเลเงียบแล้วนะครับนิ่งแล้ว ประชาชนก็อยู่สงบปกตินะครับ ก็ถือว่า ความรุนแรงหากคุณอยู่บริเวณนี้นะครับคุณจะคิดอย่างไรนะครับ กระเบื้องน้ำหล่นลงมานะครับ <laughs> ตะข้างล่าง ไม้หักหมดเลยนะครับ บ้านคนไหนก็สร้างไม่แข็งแรงก็ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่า ความยิ่งใหญ่ความสามารถของพระเจ้า นะครับ ทำให้เกิดคิดดูนะมีการ เกลี่ยดินไปเรียบร้อยแล้วบอกเดี๋ยวมันจะขึ้นมาบนถนนนะครับ ก็เทศบาลปากพนังนะครับ อยู่บนเขื่อนสวยงามนะครับ ก็ช่วงนี้เอาเรือขึ้นมาข้างบนนะป้องกัน เรือกระทบกันทำให้ กระทบกับเรือเองหรือว่ากระทบกับ พื้นทรายทำให้เรือพังได้นะครับ โอเคนะครับรอดมาแล้วฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังนะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณตักด้วยนะครับ ช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ